สวัสดีค่ะ ดูดวงกับอาจารย์ก้อยกันกวีอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักสำหรับราศีเกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ แต่เราจะค่อยๆทำทีละคลิปไปนะคะ เป็นลายปักค่ะ ปักหลังค่ะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 นะคะ คนราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 13 พฤษภาหรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีเมษนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงของคนมีคู่ค่ะ หยิบมาทั้งหมดเป็นไพ่7ใบนะคะ ใบนี้ใบแรกเนี่ย อันนี้อาจารย์จะพูดตรงนี้ว่าเป็นตัวตนของท่านก่อนนะคะ ใบนี้ราชาถือเหรียญค่ะ ตัวตนของท่านนะคะ ชาวราศีเมษคนมีคู่นะท่านมีครอบครัวที่ราบรื่นมีความอบอุ่นดีค่ะ คู่ครองก็เป็นที่พึ่งหรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ แต่คู่ครองใบนี้คือ3ถ้วยค่ะ 3ถ้วยบางทีคู่ครองอาจจะมีเพื่อนฝูงสังคมนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ก็มีบ้างที่อาจจะมีความขัดแย้งหรือหวาดระแวงกัน แต่ใบต่อมาค่ะ สองไม้เท้าสองไม้เท้านี่ก็งอนกันบ้างนะคะ ดีกันบ้างงอนกันบ้าง เป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ค่ะ โดยภาพรวม3ใบนี้ คนราศีเมษที่มีความรักนะคะ เป็นคนมีคู่เนี่ย ถือว่าอยู่ในสถานะที่ดีค่ะ มีความราบรื่น คู่ครอง ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน หรือเรื่องของการงานค่ะ ใบที่4ตรงนี้โยงมาจาก3ใบแรกคือ2ถ้วย 2ถ้วยนี้จะเป็นเรื่องราวที่ว่า คนมีคู่นะคะที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรกันก็มักจะปรับความเข้าใจกัน หรือมักจะ บอกกล่าวอะไรกันอยู่เสมอนะคะ เพื่อให้สถานการณ์หรือเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ5ดาบเนี่ย5ดาบบางทีคู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยชอบ หรือบางทีอาจจะมีเรื่องกับ บริวารหรือคนใกล้ชิดกับตัวของท่านนะคะ หรืออันนึงก็คือโดยภาพรวมของไพ่เนี่ยตัวท่านกับคู่ครองมีความรักที่ดีหรือมีครอบครัวที่อบอุ่น ก็อาจจะถูกอิจฉาหรือถูกกลั่นแกล้ง หรือถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่2ถ้วยก็คือหากมีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันค่ะ และอีกประการหนึ่งนะคะ ด้วยที่ว่า ตำแหน่งราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตครอบครัว ครอบครัวมีความอบอุ่น คู่ครองจะช่วยเหลือทุกอย่าง ใบนี้บางทีจะมีปัญหานะคะในเรื่องของอยากจะลงทุนนะคะ อยากจะลงทุนหรืออยากจะลาออกจากที่ทำงาน และก็ จะไปลงทุนใหม่ แต่อาจจะเป็นการลงทุนเล็กๆค่ะ คู่ครองของท่านนะคะ จะให้โชคลาภหรือจะช่วยเหลือเรื่องการลงทุนนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องการลงทุนไว้สักนิดนึงค่ะ เพราะว่า5ดาบเนี่ยควรจะลงทุนเล็กๆ หรือ ลงทุนที่ตัวเองถนัดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้คือสี่ดาบสี่ถ้วยสี่ถ้วยนี่คือตัวของท่านเองบทสรุปโดยภาพรวมคือจะได้รับความโชคดีหรือคู่ครองจะช่วยเหลือทุกอย่างหากมีปัญหาเรื่องของการงานหรืออยากจะลงทุนและขาดทุนทรัพย์นะคะและใบสุดท้ายก็คือ ในช่วงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของอยากเปิดกิจการเล็กๆนะคะโดยภาพรวมคนมีคู่ของชาวราศีเมษอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความมั่นคงและมีความสุขดีค่ะสำหรับคนโสดนะคะความรักคนโสดชาวราศีเมษค่ะเด็กถือไม้เท้าค่ะเด็กถือไม้เท้าตัวท่านเองจะมีความรักใหม่เข้ามานะคะเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะขัดแย้งหรือเลิกลาหรือจำใจเลิกลากับคนเก่าซึ่งจริงๆก็เป็นการเลิกลาที่แบบ เหมือนมีเหตุผลที่ไม่ชัดเจนหรือยังคลุมเครืออยู่แต่ว่าด้วยที่ว่าพยายามปรับตัวกันแล้วและมันไปต่อกันไม่ได้นะคะก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปตัวท่านเองก็อยู่ในสถานะโสด ท่าน จะมีคนเข้ามานะคะและก็เป็นคนที่รู้สึกว่า ผูกพันในด้านของการช่วยเหลือกันนะคะหรือตัวของท่านเองจะรู้สึกว่ามีคนมาเติมเต็มนะคะจากที่เราเศร้าหมองจากคนเดิมๆนะคะมาเติมเต็มความรู้สึกที่ดีหรือมาให้ความหวังหรือเป็นเรื่องของมาช่วยเหลือเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเพราะว่าไพ่8ไม้เท้าเนี่ยบางทีความรักของท่านเนี่ยจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานหรือการติดต่อประสานงานหรือการไปอบรมนะคะแต่ทีนี้ มันจริงๆมันควร จะไปได้ดีนะคะแต่ไพ่ใบนี้เป็นคำเตือนว่าระวังจะเจอคนที่ ยังไม่อยากจะผูกพันกับเราจริงๆแต่ตัวท่านเองอาจจะคาดหวังเองว่าความสัมพันธ์คงจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะแต่เพราะว่าด้วยบุคลิกที่น่าเชื่อถือหรือ เป็นมิตรไมตรีต่อท่านนะคะแต่ใบนี้เขาแค่มาเตือนว่าระวังจะเจอคนที่ยังไม่อยากผูกพันและก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ บางทีนิสัยเนี่ยเขาเรียกว่าจะต้องปรับตัวกันนะคะไพ่6ไม้เท้าเนี่ยคือตัวท่านเองอย่าเพิ่งรีบร้อนและก็อย่าเพิ่งไปสรุปว่าเขาเป็นคนดีของเราเพราะว่าไพ่ใบนี้แค่มาเตือนว่าค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะและก็บางอย่างอาจจะมีความลับลมคมในหรือเจอคนที่ไม่อยากจะ อยู่ผูกพันกับใครหรือ เขาเรียกว่าคบไปเรื่อยๆกับอันนึงมันจะแปลได้อีกค่ะว่า ถ้าท่านคบกับใครในที่ทำงานนะคะ จะมีเกณฑ์ถูกโยกย้ายงานนะคะคนที่เขามาคุยกับท่านเนี่ยอาจจะเดินทางไปอยู่หน่วยงานอื่นหรือลาออกไปอยู่หน่วยงานอื่นความรักของคนโสดมันก็จะเกิดระยะห่างนะคะความผูกพันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วต่อให้ใบนี้พยายามประคับประคองอย่างไรดูแล้วจะเหมือนกับ จะขัดแย้งกันหรือท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านเองคาดหวังคนเดียวนะคะในขณะที่การเดินทางออกไปของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึงอะไรเรามากอันนี้เป็นแค่อ่านตามไพ่แล้วก็แค่เตือนคนโสดนะคะเพราะว่าใบสรุปเนี่ยความรักของท่านยังมีอุปสรรคหลายอย่างอย่างที่สำคัญอันนี้คือไพ่ราชาถือดาบราชาถือดาบเนี่ยบางที ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่เขาอาจจะมองเห็นถึงลักษณะของคนนี้ว่าอย่าเพิ่งไป จริงจังอะไรนะคะผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มคนที่ท่านชอบนะคะเพราะงั้นเนี่ยความรักของคนโสดสำหรับชาวราศีเมษยังเป็นความรักที่ไม่สมหวังและก็ยังเป็นความรักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างในด้านของสภาพจิตใจในด้านของการอยู่ห่างไกลกันนะคะและที่สำคัญผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบกับบุคลิกของเขาด้วยนะคะ ความรักของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะหยิบมาอันนี้เป็นไพ่7เหรียญค่ะไพ่7เหรียญตัวตนของท่านนะคะคนราศีพฤษภไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของคนที่ย้ำคิดย้ำทำหรือคาดหวังนะคะหรือเอาใจใส่คนมากไปจน คนข้างๆอึดอัดได้เหมือนกันค่ะและที่สำคัญก็ไม่ค่อยจะรับฟังความคิดเห็นของใครนะคะแต่เพราะว่า มันมาอยู่ใกล้กับไพ่ The Temperance เนี่ยค่ะไพ่ The Temperance ใบนี้มันคือใบคู่ครองของท่านซึ่งเมื่อก่อนอาจจะ รับฟังหรืออาจจะทนกับลักษณะของไพ่ใบนี้ว่าบอกอะไรก็ฟังได้ก็ทำแต่ Temperance นี่มันคือการอยากจะปลดปล่อยอยากจะปลดแอกหรืออยากจะเหมือนกับอึดอัดมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะมีเป็นไพ่ใบนี้มาซ่อนปมซ่อนเงื่อนก็หมายความว่า คนมีคู่ต้องระวังนะคะท่านใดที่ กดดันคู่ครองหรือจุกจิกกับคู่ครองมากๆคู่ครองจากที่เคยทนได้ไม่ทนในลักษณะเดียวกัน1เหรียญเนี่ยอาจจะกำลังมีคนเข้ามาปลอบใจ หรือคู่ครองอาจจะเริ่มไปสนใจคนอื่นนะคะแล้วมันจะทำให้สถานการณ์กลายเป็นขัดแย้งกันเพราะใบนี้ราชินีถือถ้วยคือเหมือนเราเนี่ยมีความสุขกับครอบครัวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเพราะว่าลักษณะของอารมณ์คือจะแปรปรวนหรือมีความคิดอะไรเยอะแยะแต่พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วสถานภาพของความรักเนี่ยมันเหมือนขัดแย้งกันลึกๆหรืออันนึงถ้าพูดอะไรแรงๆเนี่ยรู้สึกว่า จะเหมือนกับจะแตกหักกันเสียให้ได้แล้วไพ่สองใบเนี่ยค่ะราชินีถือถ้วยกับเด็กถือถ้วยอ่ะมันจะคล้ายๆกับว่าท่านจะต้องใช้แบบเหมือนเป็นคนมีเซนส์หรือมีลางสังหรณ์ไว้เลยค่ะว่าอย่าพึ่งไป ทะเลาะหรืออย่าพึ่งไป ไปกดดันหรือพูดอะไรที่ไปเหมือนกับว่าเขาว่ากำลังมีใครอยู่หรือเปล่าจะทำให้สถานการณ์ดูแย่ลงค่ะเพียงแค่ว่าตัวท่านเองหันมาเอาใจใส่คนรักให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเรื่องของคำพูดนะคะมีอะไรก็ปรับความเข้าใจกันแล้วมันจะโยงมาที่ไพ่ใบนี้คือ3ถ้วยค่ะ3ถ้วยคือจากที่เราขัดแย้งกันหรือ มีอะไรที่หมกเม็ดปกปิดกันอาจจะถูกเปิดเผยหรือพูดออกมาตรงๆแล้วจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นหรือบางที1เหรียญที่เราคาดคิดว่าเขาจะมีใครอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะเพราะงั้นใบแค่3ใบเนี้ยตัวท่านเองแค่ปรับว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรามันจะเป็น3ถ้วยเมื่อเป็น3ถ้วยมันจะโยงมาที่8ไม้เท้าก็คือ ทำให้สถานการณ์ความรักนะคะของคนมีคู่กลับมาราบรื่นและเข้าใจกันมากขึ้นและเอาใจใส่กันมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะคะไพ่อันนี้ตัวตนเป็นไพ่ของท่านค่ะ Justice นะคะ Justice คนโสดในช่วงนี้นะคะบางทีจะเป็นคนที่ มีคนรักหรือคบหาดูใจกับใครมาสักระยะหนึ่งนะคะช่วงหลังมาเนี่ย8ดาบเนี่ยตัวท่านเองอาจจะ เหมือนขัดแย้งกันนะคะขัดแย้งกันในลักษณะของ คนที่เราคุยด้วยกับกลายว่าเปลี่ยนแปลงไปมีอะไรลับลมคมในเยอะหรือจริงๆแล้วตัวท่านเองไปรักกับคนมีเจ้าของโดยไม่รู้ตัวนะคะแล้วมันทำให้กลายเป็นไพ่สี่ดาบ มันกลายเป็นว่าตัวท่านเองอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะเดินต่อหรือจะหยุดเพราะว่าคนที่เราคุยด้วยก็ไม่ได้ตัดสินปัญหาอะไรเลยนะคะความรักของคนโสดในช่วงนี้เป็นความรักที่ ตัวเองอยู่ในลักษณะของการที่จะไปต่อหรือจะจบนะคะเพราะว่าเหมือนกับตัวท่านเองพยายามประคับประคอง หรือให้โอกาสแต่ใบต่อมาคือ5ไม้เท้าเนี่ย พอให้โอกาสเสร็จก็มีเรื่องขัดแย้งกันหรือระหองระแหง มันก็โยงมาที่ไพ่ Justice ก็คือทำให้ตัวท่านเอง แทบจะรู้สึกว่า มันหนทางมันตันหรือถูกบีบไปหมดนะคะคือเป็นลักษณะของการถูกบีบคั้นไปหมดนะคะและใบต่อมาก็คือ10ดาบ ยิ่งจะทำให้ตอกย้ำว่าความรักของท่านเนี่ยไปต่อลำบากเหลือเกินเราคาดหวังอยู่คนเดียวเราแก้ไขสถานการณ์อยู่คนเดียวหรือเราถูกหักหลังโดยไม่รู้ตัวหรือคนที่คบกับเราอยู่ดีๆ กลับไปมีคนอื่นแอบซ่อนแล้วเรามารู้ทีหลังนะคะแล้วมันต่อมาด้วย The Strength อีกก็เป็นคนโสดถ้าพูดตามไพ่เนี่ยไม่ใช่ท่านมีปัญหาความรักกับคนที่คบหาดูใจกันอย่างเดียวนะคะ ความรักของท่านเนี่ยมีปัญหาระหองระแหงหรือทัศนคติก็ไม่ค่อยตรงกัน และแถมมีปัญหากับผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือถูกขัดขวางคือคนโสดเนี่ยไปต่อลำบากค่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายก็คือ ห้าถ้วยห้าถ้วยเนี่ยคือความทุกข์ระทมที่ตัวของท่านเองจะต้องตัดสินใจนะคะเพราะไม่อย่างนั้นจะทำให้จิตใจเราบอบช้ำอยู่ฝ่ายเดียวแต่คนอื่นไม่ได้รับรู้อะไรและก็ไม่ยอมแก้ไขอะไรคนโสดความรักไม่สมหวังนะคะสำหรับ คนราศีพฤษภในช่วงนี้ค่ะ คนมีคู่ไพ่ใบแรกอันนี้เป็นตัวตนของท่านนะคะ7ถ้วยค่ะ7ถ้วยอันนี้บางทีจะเป็นลักษณะของคนที่คาดหวังอะไรกับคนรักคู่ครองมากเกินไปก็อาจจะทำให้ขัดแย้งกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หรือเรื่องของคำพูดนะคะและ7ถ้วยนี้บางครั้งตัวท่านเองถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีคู่ครองแล้วก็อาจจะเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามก็ทำให้เรา อารมณ์เราอาจจะแปรปรวนอ่อนไหวง่ายนะคะในขณะที่คู่ครองคนรักช่วงหลังมาก็ไม่ได้ดูแลใจใส่ท่านอาจจะมีภารกิจหน้าที่การงานอาจจะเดินทางไปรับตำแหน่งที่อื่นนะคะและก็ด้วยสถานการณ์ที่8ถ้วยเนี่ยเหมือนกับ มีปัญหามาตลอดนะคะหรือเขาเรียกว่าความรักจืดจางขาดการเอาใจใส่กันนะคะหรืออันนึงก็เป็นเรื่องของ ความที่บางครั้งเนี่ย บางครั้งมันจะเกี่ยวกับเรื่องของมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวพันนะคะเพราะ The Empress เนี่ยบางทีเนี่ยคู่ครองคนรักของท่านเนี่ยอาจจะมี มือที่3นะคะเข้ามาทำให้สถานการณ์ความรักช่วงนี้มันกลายเป็น7ดาบค่ะ7ดาบเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวของคนราศีเมถุนระวังนะคะว่า มันขัดแย้งกันหลายๆเรื่องแล้วก็ตัวเองจะรู้สึก ถูกกดดันหรือทำอะไรก็เหมือนเราผิดพลาดนะคะในขณะที่บางทีตัวของเราเองเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจเพราะงั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นมันไม่ใช่ปัญหาของรักสามเศร้านะคะมันเป็นปัญหาที่ว่า กับคู่ครองเราก็ยังไม่ได้เลิกลาจากกันแต่ว่าความรักมันจืดจาง แต่คู่ครองก็เหมือนกับไปมีคนอื่น แต่หน้าตัวท่านก็ เหมือนกับมีคนเข้ามาคุยแต่ตัวท่านเองความรักไม่ได้สดใสนะคะ7ดาบเนี่ยคนเข้ามาคุยเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ดูแล้วอันนี้7ดาบนี่คือ ไม่น่าจะไว้ใจเท่าไหร่นะคะก็ต้องระวังอีกนะคะแล้วก็สถานการณ์ต่อมาเนี่ย4เหรียญเนี่ยเขาก็เหมือนบอกว่า ก็คือจงหนักแน่นนะคะ สมมุติว่ามีคนอื่นเข้ามาให้เราแปรปรวนหรือจริงๆแล้วก็ควรจะต้องหนักแน่นหรืออยู่กับตัวเองก่อนและอย่างหนึ่งเนี่ยสี่เหรียญเนี่ยมันก็สะท้อนไปที่ว่า ตัวท่านเองกับคู่ครองเนี่ย ไม่ค่อยที่จะเปิดใจคุยกัน มาเคลียร์ให้มันจบๆไปนะ ไม่ยอมลดทิฐินะคะพอไม่ยอมลดทิฐิมันก็มาสะท้อนที่ภาพของ7ดาบ7ดาบก็กลายเป็นสะท้อนมาที่ของตัวตน ของท่านว่า คนรักของตัวเองก็มีปัญหา คนที่เข้ามาคุยเราก็จะรักต่อไม่ได้อีก นั่นใบแค่ตรง 1 2 3 4 5 เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าทุกข์ใจกับความรักอยู่แล้ว ทุกข์ใจกับ นิสัยใจคอของแต่ละคนที่กระทำกับเราได้อีกนะคะ เพราะงั้นเนี่ยพอมันสะท้อนอีกมันจะเป็นใบนี้ต่อว่า8เหรียญ8เหรียญก็สะท้อนมาที่ใบของครอบครัวอยู่ดีว่ายังไงก็ยังไม่สามารถที่จะเลิกลากันได้ แต่ก็เป็นการอยู่เพื่อ การช่วยเหลือกันนะคะ แต่มันมีใบของ7ดาบเนี่ยเข้ามา มันกลายเป็นว่าอยู่แล้วก็ขัดแย้งแต่ก็ต้องอยู่ 6 ใบนี้เมื่อรวมกันคือสภาพอารมณ์ของ คนมีคู่ชาวราศีเมถุนเขาเรียกอยู่แบบทุกข์ใจอยู่แบบเรียกว่ารักระหองระแหงค่ะ6ไม้เท้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นบทสรุปว่า บรรยากาศในครอบครัวอาจจะกลับมาดีขึ้นเพราะ6ไม้เท้าเนี่ยเขาก็จะตอกย้ำว่า ถ้าเราลดทิฐิลงบรรยากาศภายในครอบครัวก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิมได้จะเป็นคลิปของคนโสดสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ
ทีนี้นะคะ
ตัวตนของท่านนะคะ ใบนี้อัศวินถือถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วยคนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาชอบเรา แล้วตัวท่านเองก็รู้สึกชื่นชอบด้วยค่ะ เพราะว่าใบต่อมาคือ The Emperor คือไพ่จักรพรรดิท่านจะเจอคนที่อายุแตกต่างกัน หรืออันนี้จะเป็นลักษณะของสถานะเป็นม่ายค่ะ แต่ก็มีเรื่องของหน้าที่การงานดีมีความมั่นคงนะคะ หรือบางทีจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะคุยกันทางเน็ตทางโซเชียลนะคะ หรือคนอยู่แดนไกลนะคะ แล้วก็เมื่อเกิดความรู้สึกดีเนี่ยไพ่ใบที่3มันจะเป็น10ถ้วย 10ถ้วยนี่ก็คือ เหมือนมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็มาให้ความหวังท่านว่าอยากจะ มารักหรืออยากจะสร้างครอบครัวนะคะ ทีนี้ใบที่4อะค่ะ7เหรียญค่ะ7เหรียญเนี่ยมันจะโยงมาที่อัศวินถือถ้วยค่ะว่า จริงๆตัวท่านเองก็ปลื้มกับสิ่งที่ มีคนมาชอบหรือมีคนมาให้ความหวังนะคะ ความรักก็น่าจะดูดีนะคะ แต่7เหรียญเนี่ยคือตัวท่านเองอะปักหมุดหรือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องใช่ เหมือนมันคือความหวังมันคือความคาดหวังที่บางทีมองว่า ตรงนี้ The Emperor เนี่ยต้องไม่ทำให้เราเสียใจนะคะ เพราะว่าผลสถานการณ์ต่อมามันคือ10ถ้วย มันมีแต่ความดีงามให้กัน และ7เหรียญมันคือความมั่นคง ความแบบปักหมุดเลยว่าต้องได้แต่งงานหรือต้องมีความรักที่ดี แต่สถานการณ์มันอาจจะพลิกผันค่ะ ช่วงหลังมาอาจจะกลายเป็นอันนี้ไพ่พระฤาษีคือเงียบหายไปหรือขาดการติดต่อ หรืออันนึงคนที่เราคุยด้วยเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็น The Emperor ไพ่จักรพรรดิเหมือนที่เราคาดหวัง อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหาเรื่องของการเงินหรือปัญหาการงานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เตือนว่า อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากค่ะ เพราะว่าเหมือนมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา หรืออันนึงใบนี้มันก็จะแปลได้ค่ะว่า ความรักนั้นมันห่างหายไป นะคะ เพราะอะไร เพราะ6ถ้วย 6ถ้วยอันนี้บางทีมันจะแปลได้ว่า คนคนนี้ อาจจะกลับไปหาครอบครัวเดิมของเขา นะคะ หรือแม้แต่ตัวท่านเองอาจจะอยู่ในสถานการณ์เหมือนเขาค่ะว่า คือเราอะมั่นคงอยู่แล้ว เรากำลังจะตั้งใจที่อยากจะแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาหรืออยากมีเจอคนที่ดีอยู่แล้ว แต่เอาไปเอามาเราอาจจะกลายเป็นมีปัญหา หรือเริ่มลังเล ความรักก็เริ่มแผ่วลงไป อันนี้เดอะ ฤาษีก็คือความรัก มันขาดตอนไปแล้วมันไม่สดชื่นละ เพราะอะไร เพราะบางทีถ้าไม่ตัวท่านก็ The Emperor เนี่ยแหละค่ะ ที่คนรักเก่าขอกลับมาคืนดีทำให้เกิด ความหวั่นไหวทำให้ความรักเริ่มจะไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วใบสุดท้ายตรงนี้คือ The Magician มันก็มาตอกย้ำข้างๆ มันก็มาเป็นบทสรุปในช่วงนี้ของคนโสดว่า คนโสดความรักอย่าเพิ่งคาดหวังมาก เราอาจจะผิดหวังก็ได้ หรือเราอาจจะไปอยู่ในสถานการณ์ไปรักคนมีเจ้าของ และคนมีเจ้าของก็ยังไม่ได้ เลิกลาอะไรกับเจ้าของของเขานะคะ แล้วก็กลับไปรักกันเหมือนเดิม แล้วตัวท่านเองอาจจะกลายเป็นถูกหลอกลวงได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ดูดวงกันครบแล้วทั้ง 3 ราศีนะคะ หากถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยกันกวี แล้วเราก็จะมาดูดวงในคลิปต่อๆไปกันนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ